สวัสดีครับ พบกับเรา Revaholix กันอีกครั้ง วันนี้เรามีข่าวสารหรือสาระยานยนต์ใหม่ๆ มานำเสนอเช่นเคย มาชมกันเลยครับ Confederate Motorcycles เป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์ที่เรียกกันว่าบูติกแบรนด์ เน้นผลิตมอเตอร์ไซค์ในแบบ Production Custom ซึ่งได้ถูกเทคโอเวอร์และเปลี่ยนชื่อเป็น Curtiss Motorcycles รวมถึงเปลี่ยนแนวทางไปผลิตมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้าแทน จนถึงช่วงต้นปี 2018 ที่ผ่านมา ทาง Confederate Motorcycle LLC ได้ซื้อสิทธิ์ในชื่อแบรนด์ Confederate รวมไปถึงสิทธิบัตรด้านการออกแบบของมอเตอร์ไซค์ Confederate ทุกรุ่น เพื่อที่จะกลับมาผลิตมอเตอร์ไซค์ในชื่อ Confederate อีกครั้ง โดยผลงานใหม่ ผลงานแรกของการกลับมาในครั้งนี้ก็คือ Confederate FA-13 Combat Bomber Confederate FA-13 Combat Bomber นั้นนับว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ทรงพลังที่สุดที่ Confederate เคยผลิตมา ดีไซน์ภายนอกดูดุดันและแปลกตา ด้วยเฟรมแบบโมโนค็อกที่ทำหน้าที่เป็นถังน้ำมัน และกล่องกรองอากาศในตัว โดยตัวเฟรมของ Confederate FA-13 Combat Bomber นั้น ถูกสร้างโดยใช้วัสดุอลูมิเนียมเกรด military และทำสีผิวเป็นสีเทา Anodized Stealth Matte Gray แบบเดียวกับเครื่องบินรบแบบ stealth และตกแต่งรายละเอียดยิบย่อยรอบคันด้วยสีแดง เช่นที่ช็อคอัพหน้าหลัง โลโก้ชื่อรุ่นบนเฟรม ขอบล้อ และปลายท่อไอเสียแบบ 6 ปลาย ออกสองฝั่งใต้ท้องรถ ในส่วนของระบบกันสะเทือนนั้น เลือกใช้แบบ girder หรือ Double Wishbone ทำงานร่วมกับช็อคอัพเดี่ยวในด้านหน้า ส่วนด้านหลังเป็นแบบ swing arm ทำงานร่วมกับช็อคอัพเดี่ยว ปรับได้ทุกค่า โดยตัวช็อคอัพจะถูกติดตั้งไว้ที่ด้านซ้ายของตัวรถ ส่วนชุดล้อนั้นทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ ด้านหน้าเป็นลาย 5 ก้าน รัดด้วยยางขนาด 120/70 ZR19 ส่วนล้อหลังเป็นแบบลายตัน รัดด้วยยางขนาด 240/45 ZR17 ด้านขุมพลังนั้นใช้เครื่องยนต์จาก S&S รุ่น X-Wedge แบบ V-Twin ระบายความร้อนด้วยอากาศ ขนาดความจุ 132 คิวบิกนิ้ว หรือ 2,163 ซีซี สามารถผลิตแรงม้าออกมาได้ประมาณ 145 แรงม้าที่ 5,100 รอบต่อนาที แรงบิดมหาศาลที่ 217 นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียง 2,000 รอบต่อนาที สามารถพาเจ้า Confederate FA-13 Combat Bomber ไปแตะความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Confederate FA-13 Combat Bomber นั้นจะถูกผลิตแบบจำนวนจำกัด โดยตั้งราคาไว้ที่ 135,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 4,316,000 บาทครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเรา กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับสาระยานยนต์ใหม่ๆได้ทุกวันครับ